ลูกค้าท่านใดอยากได้คัดซีผมก็แกะให้นะครับ อยาก ขึ้นมาทำไม <laughs> โอ้ หมาก็อยากเห็นเหมือนกันครับ โอ้หนัก แม่ง สวัสดีครับมาวินเชียงกงครับผม สวัสดี FC มาวินเชียงกงทุกท่านนะครับ ตอนเช้านะครับผม วันนี้มีรถบัสเข้าใหม่ครับผมเป็นทรงปาตาเน่นะครับ เป็นเครื่องหน้า สวดทรงก็ดูดีอยู่นะครับผม โอ้ ข้าวแก่แล้ววันนี้ได้เกี่ยวข้าวครับวันนี้ได้เกี่ยวข้าว ไปดูกันเลยครับผม นี่นะครับ นาก็ทำนะครับผม ลูกชาวนาเราก็ต้องทำนาด้วยนะครับ ข้าวแก่แล้ววันนี้ผมจะเกี่ยวข้าวด้วยครับวันนี้ เอาไปขายเสียดายข้าวถูกจังเลยครับโลละ6 บาท โอ้น่าสงสารชาวนาครับ สวยๆเลย เกี่ยววันนี้เห็นโทรหารถเกี่ยวข้าวแล้ว ว่าจะลงเกี่ยวให้วันนี้นะครับเนี่ยแก่แล้ว ดูบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนานะครับ ขอคั่นรายการนิดนึงครับผม <laughs> วันนี้ผมจะมาเกี่ยวข้าวด้วย ข้าวนาปังนะครับ บ้านผมทำปีละ2 ครั้ง ทำนาปีกับนาปังนะครับ นี่ นาปีกับนาปังอันนี้เป็นข้าวนาปังครับจะเกี่ยวไปขาย เห็นร้านรับซื้อข้าวโลละ6 บาทโอ้ เหนื่อยครับเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย นาปังเราทำขายนาปีเราทำกินนะครับอ่ะขอคั่นรายการเดี๋ยวไปดูรถกันเลยครับผม ไปเลยนี่รถเข้าใหม่ครับ รถบัส12 เมตรครับผม อันนี้พิกัด ร้านเดิมที่ผม เคยอยู่นะครับ ก็เข้ามาจอดร้านใน ขับมาถึงเมื่อวานนะครับไม่มีคลิปช่วงขับมาเลย คือเราไปซื้อไว้ที่ จังหวัดนครราชสีมาไว้3 คัน ขับมาก่อนคันหนึ่ง แล้ววันนี้ ไปลากมาคันหนึ่งแล้วก็ไปขับมาคันหนึ่งนะครับ ทีมงานกันไปก็ สิบเรืองไปแล้วก็ช่างโฟไปแล้วก็สอนอากไป นี่นะครับดูช่วงท้ายก่อนก็แล้วกัน คันนี้เป็นทรงบาตาเน่นะครับสกรีนข้างด้วย ดูท้ายเต็มๆเลย อะไรเนี่ยทวงสิรินะครับ ทวงสิริ ทวงสิริป้าย300979นะครับ ป้าย300979ทวงสิริทัวร์ เป็นทรงปาตาเน่12 เมตรนะครับ เพ้นเป็นลายกำแพงและเป็นลายการ์ตูนด้วยครับ เพ้นข้าง
ทั้งรัสเซียกับที่กันกันเลยครับของข่อยดีกว่าเพราะว่าสปุตนิกสปุตนิกสปุตนิกแล้วสมัย ฉีดเข็มเดียวกันเลยครับแล้วเลยว่าต้องไปฉีด2 เข็มมาสมบัติเอาแล้วครับสปุตนิกมาอีกแล้ว
มีเสียงข่าววิทยุแทรกเข้ามาด้วยนะครับ
มูว่าสมบัติกับประสิทธิภาพ 100% มาสมบัติ ได้ยินข่าวว่ารัสเซียกันเลยครับเลยมีการอนุมัติให้มีการ
นี่นะครับดูด้านหน้า ตัวนี้เป็นคัสซีนิสสันนะครับ คัสซีนิสสัน ทะเบียนแจ้งม.79แล้วนะครับ
ทั้งนี้กันเลยครับ
โอ้ย
โดยเฉพาะทางกองผู้บริหารความมั่นคงของรัสเซีย
นี่นะครับ ไปดูเฟืองท้ายกันเลยครับผม รูปร่างหน้าตาก็เป็นอย่างนี้แหละครับ เฟืองท้ายเป็นของนิสสันนะครับ นิสสัน เฟืองท้ายนิสสัน ยางบิโตน ใช้เป็นยางขอบ อันนี้ 11R นะครับ ตัวนี้เป็นยาง 11R 11R 22.5 นะครับ 11R 22.5 ยางก็ ไม่สวยพอใช้ได้นะครับยางพอใช้ได้เป็นกระทะแม็กยางเรเดียนนะครับผมเป็นกระทะแม็กยางเรเดียน ตัวถังน่าจะเป็นสแตนเลสไม่สแตนเลสก็เหล็กซิ่งนะครับไม่สแตนเลสก็เหล็กซิ่ง เป็นเบรกน้ำมันนะครับเฟืองท้ายนิสสันเบรกน้ำมัน โอ้ขอโทษขออภัยนะครับผม เฟืองท้ายนิสสันตัวนี้เป็นเบรกแห้งนะครับเบรกลม ผมก็พูดไปก่อนไม่ได้ก้มลงดูพอก้มลงมาแล้ว เห็นหม้อลมเบรกนะครับ อีกทีนะครับ รถคันนี้เป็นเฟืองท้ายนิสสันเบรกแห้งนะครับผม เบรกแห้งโอ้ย ดูคันหน้ากันเลยครับ คันหน้าเป็นของฮีโน่นะครับคันหน้าเป็นของฮีโน่ เบรกแห้งเหมือนกันครับคันหน้าฮีโน่เบรกแห้ง ดอกยางเยอะอยู่ครับคันนี้ ดอกยางเยอะอยู่ แต่ว่ามีรอยแหง ดอกยางเยอะแต่ว่าแก้มยางมีรอยแหงเป็นกระทะแม็กยางเรเดียนเหมือนกันนะครับ ใช้เป็นยาง 11R 11 11R 22.5 นะครับ ผมพาไปดูดุมล้อกับ หน้าตาฝั่งโน้นเลย ช่วงนี้แถวบ้านผมจะเกี่ยวข้าวนาปังนะครับผมช่วงนี้ ก็ไม่นานครับไม่น่าจะเกิน10 วันน่าจะหมด พอเกี่ยวข้าวนาปังหมดแล้วก็จะทำการไถหุดทำนาปีเลยครับ
มาบาตักบาตักอีสักวัน อยากมาอยากมากินกันเนาะพี่น้องเนาะอยากกลับจะกินก็ได้นะครับแต่การเงินก็ของขาบุญความทุกข์ของพี่น้องประชาชนกันแหละครับ
อันนี้เป็นยางล้อหลังด้านขวาเป็นกระทะแม็กยางเรเดียนเหมือนกันนะครับ
กับเด็กแก่ผู้สาว
ยางฝั่งนี้ก็สวยกว่าฝั่งโน้นนะครับยางฝั่งนี้สวยกว่าฝั่งโน้น
จะมักได้เลย มักถนัดความดีแล้ว
ยางขอบเดียวกันนะครับ 11R
ดีตัวพี่น้อง
11R 22.5
ซัวกันพี่น้องกระสาความซัวไปสุดท้ายเจ้าหน้าที่บ้านเมือง
คัดซีตัวนี้เป็นคัดซีนิสสันคัดซีใหญ่นะครับ
พี่น้องที่เคารพครับ
คัดซีนิสสันคัดซีใหญ่
สิ่งบ่ใดบ่ดีบ่งามกันนะครับเจ้าจะ
เป็นรถบัสพัดลมครับ
ตลอดเงามือของกระดังเจ้าหน้าที่บ้านเมืองเขาเจ้าดอกนะครับมันเดินต้องไปเพราะเขาเจ้าคนเก่งเด้ ซุมือนี่ครับท่านเทคโนโลยีมันก้าวไกลการติดตามจับกลุ่มตัวคนร้ายมันสิพอสองมือยังซุมือขันข้าเจ้าเสียวจริงๆอ่ะยกเว้นแต่ว่าข้าเจ้า
เบรกแห้งทั้งหน้าทั้งหลังเลยนะครับเบรกแห้งทั้งหน้าทั้งหลังเลย
นะครับถามว่าข้าเจ้าเสียวหรือเจ้าบ่มีรอดจากคน เพราะฉะนั้นสิ่งใดบ่ดีสิ่งใดมันผิดกฎหมายเจ้าอย่าไปหาเฮ็ด ไปหาเฮ็ดหาทำมันจะคุณตาพื้นกันผู้ละผู้ละคนกัน
ระบบเบรกทิฟฟี่นะครับ
ตัวทีตัวแดนกันแหละครับตอนนี้ก็ดีนะครับเป็นเรื่องเป็นราวเป็นข่าวเป็นข่าวกันไป
อันนี้ช็อคเบรก
กันอย่างตัว
โอ้
คือหมอนี่แล้วนี่นะครับเอาเท่านั้นนะครับมีดสันด้วยว่ากันไกลนี่
มีไฟหรือเปล่าครับ
นะครับเท่านั้นธนาคาร
เห็นสอนอากบอกว่ารถคันนี้ไม่มีไฟ มีอยู่แบตแต่ว่าแบตไม่มีไฟ ระบบเบรกทิฟฟี่นะครับ เดี๋ยวผมพาขึ้นไปดูด้านบนกันเลยครับผมไปดูภายในกันเลย แต่ว่ารถขับมาจากโคราชนะครับ
ไม่คุกข้อ
เครื่องดีคัสซีสวยครับผม
มาตอนตัวมีจีว่าไปเร็วลูกเขาก็จะว่าปากอะไรก็วันกินเกลือจบนะครับชีวิตการเดินก็จะนะครับในฐานะเป็นโจรซะด้วยนะครับเราครับเลย
อันนี้ผมรีวิวให้ดูก่อนคันหนึ่งนะครับ
ตำรวจนะครับในที่
รีวิวให้ดูก่อนคันหนึ่งเดี๋ยว พรุ่งนี้ผมรีวิวให้ดู2คันพร้อมกันไปเลยนะเพราะว่าเราไปซื้อโคราช ทีเดียวเลย3คัน
4 ปีครับ
ก็ทำการขับมาก่อนคันหนึ่งแล้วก็ไปลากมาคันหนึ่งแล้วก็ขับมาคันหนึ่งวันนี้ เพราะว่าเมื่อวานขับมาแล้วคันนี้ เดี๋ยวอีก2คันกำลังไปเอาครับผม กำลังเดินทางไปเอาจะทำการลากมาแล้วก็ขับมาคันหนึ่ง อันนี้เป็นถังดับเพลิงครับ ถังดับเพลิง ระวังศีรษะ ขึ้นมาดูด้านในมันก็จะเป็นเบาะ22นะครับเบาะ22เบาะ22 ถ้ารถ12เมตรเนี่ยที่นั่งก็อยู่ประมาณ40อยู่แล้วนะครับผม40กว่าคนอยู่แล้ว ภายในจะเป็นประมาณนี้นะครับด้านหน้า พัดลมไม่มีเครื่องเสียงไม่มีนะครับ ถอดออกแล้ว ดูด้านบนเพดานพัดลม1ตัว2ตัว3ตัว4ตัว5ตัว6ตัว7ตัว8ตัวนะครับพัดลม1 2 3 4 5 6 7 8พัดลมมี9ตัวครับ บนเพดาน จะเป็นเหล็กซิ่ง ด้านข้างเป็นชั้นวางของวางกระเป๋าได้นะครับ ก็เอาไปทำตู้นอนเอาไปทำรีสอร์ทเอาไปทำรถบ้านได้หมดนะครับ หรือว่าจะไปวิ่ง ก็ได้ครับผมรถคันนี้เพราะว่าเครื่องดีเราขับมาจากจังหวัดนครราชสีมาครับ มีประตู ขึ้นลง2ทางครับด้านหน้า กับด้านหลัง ก็ดอกลำโพงมีอยู่นะครับแต่ว่าไม่รู้ว่าข้างในมีดอกหรือเปล่า อันนี้เป็นไฟเทคครับ ลำโพงไม่มีดอกครับข้างในไม่มีดอก เสียดายครับไม่มีคลิปตอนที่ขับมาครับผม ใช้ยิงลมเอานะครับประตูยิงลม เขียนไว้ด้วย ระวังประตูหนีบด้วยครับเพราะว่าใช้ระบบยิงลม เป็นพื้นไม้นะครับเป็นพื้นไม้ รถพัดลม เดี๋ยวผมพาไปดูเครื่องกันครับ เครื่องเป็นเครื่องตัวไหนไปดูกันเลย คัดซีนิสสันคัดซีใหญ่นะครับหน้า9หน้า10นะครับถ้า ลูกค้าท่านใดอยากได้คัดซีผมก็แกะให้นะครับ อยาก ขึ้นมาทำไม <laughs> โอ้ หมาก็อยากเห็นเหมือนกันครับ โอ้หนัก แม่ง โอ้ย ทับตีนโอ้ตาย นึกว่ายังไว้แล้วโอ้ล่วงเลยครับโอ้ตาย นะครับ เป็นเครื่องนิสสัน PE เทอร์โบท่ออ้อมนะครับ นี่ครับผมนึกว่าเหล็กตัวนี้มันค้ำไว้นะครับเมื่อกี้ผมก็เลยปล่อยมือเลยความประมาทโอ้ นี่นะครับ นิสสัน PE เทอร์โบท่ออ้อม เครื่องดีนะครับเราขับมาจากโคราช อู้เจ็บแล้วเจ็บแล้วเจ็บแล้ว โอ้ย แม่มึงลงเต็มๆแล้วครับเมื่อกี้ นี่ผมนึกว่าจะค้ำแบบนี้นะครับ ที่ไหนได้โอ้โห เต็มๆเลย แตกหรือเปล่านะ
คุณหมอหนิงมาทำธุรกิจว่าโอ้ยระยะนี้นะครับลำบากหลายอาจารย์ว่าจะลำบากหลายผมก็ลำบากขึ้นกันครับหมอหนิงครับ
สำหรับรถคันนี้นะครับผมเป็นรถบัสทรงปาตาเน่12 เมตรนะครับ ป้ายสมุทรปราการ ทะเบียนแจ้งม.79นะครับ คัดซีนิสสันคัดซีใหญ่นะครับผมคัดซีนิสสันคัดซีใหญ่
กินภรรยากันไป
เฟืองท้ายนิสสัน
ขอบพระคุณผู้ที่มาลอง
คานหน้าฮีโน่เบรกแห้งนะครับทั้งหน้าทั้งหลังเลย
ย่อยเบิ่งจะว่า
เครื่องนิสสัน PE เทอร์โบท่ออ้อมนะครับ
ก่อสร้างสินค้า
ขายครับผมลูกค้าอยากยกคันหรือว่าแยกอะไรทุกชิ้นส่วนแยกให้นะครับ สามารถโทรมาสอบถามติดต่อกันได้นะครับเรื่องราคา
สมัยมาต
สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับ
ไปไว้
เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับเดี๋ยว2คันพรุ่งนี้เข้ามาเดี๋ยวผมรีวิวให้ดูครับผม
ท่าน
เหลืออีก2คันจะเข้ามา
ไปส่งของแล้วว่ะสาขา
ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe
แฟนเลยสี่แยกไฟแดงไปยังตลาดยัง
และก็กดติดตามให้ด้วยนะครับถึงจะไม่ได้พลาดคลิปหน้านะครับผม
บัตรบริ
ขอบคุณครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม
080